สวัสดีค่ะทุกๆคน พ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้กะเช้าวันศุกร์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้กะสิส่งอลิซาไปโรงเรียนคือเก่าจ้ะ หน้าที่หลักและหน้าที่ประจำของคุณแม่นะจ๊ะ กะให้ลูกใส่เสื้อผ้าหน้าแพรจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์อุณหภูมิ 2 องศาไม่หนาวแต่เย็นจ้ะทุกคน กะสิส่งนางกะสิอ่อนอัวจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ไปโรงเรียนกะบ่แล้วหัวจ้ะ อ่อนอัวเหมือนเดิม ปกติวันธรรมดาแมวเหมียวกะสิส่งอลิซาแล้วก็ปั่นจักรยานตรงไปเฮ็ดงานเลยค่ะทุกคน อันนี้มาฮอดหน้าที่เลี้ยงเด็กแล้ว นางบ่ให้ไปส่งเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วจ้ะทุกคน เพราะว่านางบอกว่านางใหญ่แล้วให้มาส่งแค่นี้พอพะนะ <laughs> ทุกคนเอ้ย เบิ่งเอาโลดอ่อนอัว ถ้าติดตามอ่อนอัวมาโดนก็สิฮู้ว่าอ่อนอัวส่ำใดค่ะพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วภารกิจคุณแม่ก็เริ่มต้นแล้วเด้อทุกคน วันบ่ได้ทำงานก็ต้องทำงานบ้านเด้อจ้า นี่เห็นบ่ มื้อคืนพากันฉลองหนักกินเคบับจ้าพี่น้อง ก็เลยทิ้งเศษขยะไว้โน่นนั่นนี่แก้วเก้อ โอ้ย สารพัดทุกคนนี่เห็นบ่ บอกเลยว่าเศษอาหารเฮือนนี่หลายแฮง น่ะเห็นบ่ กะนี่ก็สิมาทิ้งขยะข้างนอกบ้านนะจ๊ะ อุณหภูมิกำลังดี แดดกำลังส่องทุกคน รักษาสุขภาพเด้อจ้า ลูกชายแมวเหมียวกะไข้บ่ทันได้ดีปานใด แต่ว่าก็ถือว่าไคแหน่กว่าซุมื้อจ้ะพี่น้อง กะเสียงไอกะสิเบาลงแหน่จักหน่อย เพราะว่านางไอ หมอเขาก็สิให้ยาขับเสมหะมากินกับยาพาราซื่อจ้ะทุกคน เขาสิบ่ให้ยาฆ่าเชื้อสำหรับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ แมวเหมียวมาฮอดแล้ว แมวเหมียวก็เก็บจานเก็บถ้วยออกจากเครื่องล้างที่ล้างไว้เมื่อคืนจ้ะพี่น้อง ถ้าล้างเครื่องแล้วก็ล้างมือก็ยังบ่ทันคนกินเด้ทุกคน นี่เห็นบ่ แก้วเก้อเว้ย สารพัด มีเฮือนใดเป็นคือกันบ่จ๊ะ <laughs> เว้าพื้นกับผัวก่อน ผัวกับลูกนี่บ่เก็บบ่เมี้ยนจักเทื่อเด้ทุกคน แม่นมีแต่แมวเหมียวเก็บเด้ เขาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกับข้าวให้กิน มื้อนี้เคบับพ่อบ้านก็เป็นคนเฮ็ดเด้อจ้าทุกคน แต่หั้นบ่ได้ถ่ายคลิปจ้าพี่น้อง แมวเหมียวเฝ้าไลฟ์สดหมู่อยู่ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปจ้า มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปตอนทุกคนบ่ทันได้ตื่นจ้า ส่งอลิซาแล้ว แมวเหมียวก็ทำงานบ้าน บ่มีเสียงคนจ้าพี่ แมวเหมียวก็เลยตั้งกล้องเลยจ้าทุกคน มื้อนี้อยากอวดกระทะนี่เห็น กระทะใบนี้นะแมวเหมียวตามหามาโดนค่ะทุกคน เพราะว่าแมวเหมียวใส่กระทะ ใส่อันเตาไฟฟ้าเนาะจ้ะ เตฟาลที่เขียนบอกว่าใส่กับเตาไฟฟ้าได้ ก็ยังใส่บ่ได้เด้อจ้ะ แมวเหมียวก็ต้องสรรหากระทะที่เป็นแบบสังกะสีแบบนี้ หรืออลูมิเนียมแบบนี้มาใส่จ้ะ มันจั่งสิใส่ได้ เช้าๆมาแล้วแมวเหมียวก็อยากให้ลูกชายกินข้าวนะคะ แมวเหมียวก็เฮ็ดแซนด์วิชนะคะ ใส่แฮมใส่ชีสให้นางเนาะ เพราะว่านางบอกว่ากินยาหลายนางเจ็บกระเพาะ แมวเหมียวก็เลยต้อง ก่อนสิเฮ็ดหยังก็ตาม แมวเหมียวสิต้องเฮ็ดขนมปังไปให้นางก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดให้นางก็บ่กิน รอให้เอิ้นมากินอาหารหลักเทื่อเดียวจ้ะพี่น้อง แมวเหมียวก็เลยต้อง เฮ็ดให้แกมบังคับกินจ้ะทุกคน บ่ซั้นเขาก็บ่กินเนาะ นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ชีสใส่โน่นนั่นนี่ก็ปิ้งให้เรียบร้อยจ้ะทุกคน มื้อนี้แมวเหมียวเสียงเป็นเมื่อยๆ แหน่จักหน่อยค่ะทุกคน เพราะว่ามื้อวานเฮ็ดงานหนักแล้วก็เฝ้าไลฟ์สดหมู่โดนจ้ะทุกคน แมวเหมียวมื้อนี้เช้าๆ มาก็เลยเพลียจักหน่อย เพราะว่ากาแฟก็บ่ทันได้กินเด้พี่น้อง โอ้ย แต่พากย์ก็เสียงลิ้นพันกันล่ะทุกคนเอ๋ย ไปเสิร์ฟลูกชายกัน มื้อนี้นางบอกว่าอาการดีขึ้นละทุกคน นี่เห็นบ่ ก็สิเอาไปส่งเทิงห้อง ยามนั้นก็จั่งไปเก็บจาน ฮอดเวลาอาหารหลักก็เอิ้นนางลงมากินปกติแล้วค่ะทุกคน จั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า เป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า